พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เปิดบ้านต้อนรับน้องๆ และคุณครูจากโรงเรียนบ้านบางหยีอำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้น้องๆ จะได้รับความรู้และความสนุกสนานอะไรกลับไปบ้านบ้าง เราไปชมกันเลยนะคะ เมื่อน้องๆ เดินทางมาถึงหน้าบ้านพรผู้สร้าง น้องๆ ก็จะได้พบกับพี่เลี้ยง วิทยากรและพี่เสือของบ้านพรผู้สร้าง ออกมาต้อนรับน้องๆ อยู่ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อน้องๆ ได้รับน้ำกันไปคนละ1ขวดแล้ว ก็สามารถเดินเข้าไปยังอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง เพื่อเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันได้เลยค่ะ ภายในอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง พี่ๆได้จัดเตรียมสถานที่เอาไว้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในอาคาร วิทยากรของเราจะทำการแนะนำสถานที่ พี่เลี้ยง และวิทยากรที่จะมาคอยดูแลน้องๆในวันนี้ค่ะ หลังจากที่ทำความรู้จักกันไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาออกไปเก็บเกี่ยวความรู้ภายในพื้นที่ 40 ไร่ของบ้านพรผู้สร้างค่ะ ฐานแรกเราจะพาน้องๆไปชมถั่วขอหรือถั่วปากอ้าที่น้องๆเคยทานกันนะคะ ซุ้มถั่วขอของเราตอนนี้ออกดอกออกช่อเต็มไปหมดเลยค่ะ ฐานต่อมาเราจะพาน้องๆไปชมปุ๋ยหมัก โดยปุ๋ยหมักชนิดแรกเราจะพาน้องๆไปชมปุ๋ยหมักเศษอาหารของบ้านพรผู้สร้างค่ะ เนื่องจากบ้านพรผู้สร้างของเราเป็นครอบครัวใหญ่ทำให้มีเศษอาหารเหลือทิ้งมากมายเลยนะคะ เมื่อเรานำมาทำปุ๋ยก็สามารถลดต้นทุนให้กับภายในแปลงของบ้านพรผู้สร้างได้ค่ะ ปุ๋ยชนิดที่ 2 นั่นก็คือปุ๋ยโบกาชิค่ะ เป็นปุ๋ยสัญชาติญี่ปุ่นที่เรานำมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับประเทศไทยนะคะ เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักไปแล้ว ต่อไปเราจะมาให้อาหารปลาในบ่อกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะคะ แต่เป็นปลาทับทิมค่ะ สีสันสวยงามไม่แพ้ปลาคาร์ฟเลยนะคะ ภายในแหล่งน้ำทุกๆ แหล่งของบ้านพรผู้สร้างของเรา เราจะทำการเลี้ยงปลา เพื่อให้ทุกๆตารางเมตรในบ้านพรผู้สร้างของเราเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ฐานกิจกรรมต่อมาเราจะพาทุกๆคนไปชมการเลี้ยงแหนแดงของบ้านพรผู้สร้างค่ะ แหนแดงโดยปกติแล้วจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แต่เมื่อโดนแดดจัดๆและได้อายุการใช้งาน ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยเลยล่ะค่ะ ออกจากแหนแดงเราจะพาน้องๆไปเก็บไข่เป็ดและไข่ไก่ ภายในเล้าเป็ดเล้าไก่อารมณ์ดีของบ้านพรผู้สร้างนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะต้องได้มาจับไก่กันค่ะ จะได้เรียนรู้สรีระร่างกายของน้องไก่กันด้วย หลังจากทำความคุ้นเคยกับน้องไก่กันไปแล้ว เราก็จะพาน้องๆไปเก็บไข่ไก่ภายในเล้าเลยค่ะ ไข่ไก่ที่บ้านพรผู้สร้างเป็นไข่ไก่จากแม่ไก่อารมณ์ดีนะคะทำให้มีวิตามินและมีประโยชน์มากๆ น้องๆเก็บไข่เอามาวางไว้ในแผงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะออกเดินทางไปยังฐานกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ ฐานกิจกรรมต่อไปของเราในวันนี้ นั่นก็คือการชิม ชม ดมและสัมผัสกับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างค่ะ เราจะเดินเลาะริมคันนา เพื่อไปลอดซุ้มบวบและน้ำเต้าของบ้านพรผู้สร้างนะคะ ภายในซุ้มบวบของเรา เรามีบวบหอมและบวบงูปลูกเอาไว้อยู่ค่ะ บวบหอมมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แถมยังเอาไปทำอาหารได้อย่างหลากหลายอีกด้วยค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือน้ำเต้าขวดนะคะ ลูกยาวมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะพาน้องๆไปชิมถั่วฝักยาวกันนะคะ ถั่วฝักยาวอ่อนๆ เด็ดสดๆจากต้น หวานมากๆเลยล่ะค่ะ ข้างๆกันก็ยังมีผักโขมแดงด้วยนะคะ เป็นผักที่มีไฟเบอร์สูง และมีวิตามินสูงเช่นกันค่ะ ไปต่อกันที่ผักอีกหนึ่งชนิด นั่นก็คือกะหล่ำปลีนะคะ วันนี้เราจะให้น้องๆได้ลองชิมกะหล่ำปลีสดๆจากต้นกันเลยค่ะ กะหล่ำปลีของบ้านพรผู้สร้าง เป็นกะหล่ำปลีไร้สาร 100% เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นแปลงหัวไชเท้าค่ะ เราจะให้น้องๆลองถอนขึ้นมาเลย จบกิจกรรมการชิมชม ดมและสัมผัสผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างกันไปแล้ว ต่อไปเราจะไปเก็บผักบุ้งเพื่อเอาไปให้น้องกระต่ายที่จุดชมกระต่ายกันนะคะ น้องๆได้ผักบุ้งกันมาแล้ว เราจะออกเดินทางไปยังจุดชมกระต่าย และจุดชมสัตว์เล็กของบ้านพรผู้สร้างกันเลยค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงจุดเข้าชมกระต่าย เราก็จะเข้าไปหาน้องกระต่ายกันเลยนะคะ ที่จุดเข้าชมกระต่ายของบ้านพรผู้สร้าง เรายังมีสัตว์ชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกระรอก นกแก้ว หนูขวัญ หนูแกสบี้ ไก่แจ้สวยงาม และเม่นแคระค่ะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศของน้องๆกันเลยนะคะ เข้าชมสัตว์เล็กที่บ้านพรผู้สร้างกันไปแล้วได้เวลาไปชมสัตว์ขนาดกลางอย่างน้องแพะกันบ้างค่ะ ออกจากจุดเข้าชมกระต่ายแล้วเดินไปหาน้องแพะกันได้เลย ก่อนจะเข้าไปหาน้องแพะน้องๆมารับหญ้ากันไปคนละหนึ่งกำมือก่อนนะคะ เพื่อเป็นอาหารให้กับน้องแพะของเราค่ะ น้องๆสนุกสนานเพลิดเพลินกับการให้อาหารแพะ แถมยังได้ขี่แพะกันด้วยนะคะ พี่ใหญ่ของเราตัวนี้ใจดีมากๆเลยล่ะค่ะ ให้น้องๆได้ขี่หลังด้วย แถมเรายังมีลูกแพะตัวเล็กๆ เอาไว้ให้น้องๆได้สัมผัสกันด้วยนะคะ สนุกสนานกันมาพอสมควรแล้ว ได้เวลาไปพักทานอาหารเบรกกันแล้วล่ะค่ะ น้องๆไปล้างไม้ล้างมือ เตรียมตัวรับอาหารเบรกกันได้เลยนะคะ อาหารพักเบรกของน้องๆในวันนี้ เรามีขนมปัง อย่างขนมปังเนยสดนิ่มๆ เอาไว้ทานคู่กับน้ำอัญชันมะนาว น้องๆที่ล้างมือกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มารับกันไปได้คนละ1ชุดเลยค่ะ เมื่อน้องๆรับขนมและน้ำกันไปแล้ว ก็สามารถไปเลือกนั่งทานได้ ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เรามีจุดบริการให้นั่งทานมากมายเลยล่ะค่ะ ทานเสร็จแล้วก็นำภาชนะมายังฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ซึ่งเรามีกะละมังและน้ำพร้อมกับตะกร้าเตรียมเอาไว้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากทำความสะอาดภาชนะของตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องๆสามารถมารีแลกซ์ผ่อนคลาย หรือจะเข้าเยี่ยมชมฐานกิจกรรม การแลกเปลี่ยนเงินตราของพี่ๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างก็ได้นะคะ พี่ๆโฮมสคูลของเรานำอาหารและเครื่องดื่มมาแลกเปลี่ยนเงินตรากับน้องๆในวันนี้ด้วยล่ะค่ะ ซึ่งอาหารที่พี่ๆเตรียมเอาไว้ก็มีหลากหลายเลยนะคะ และเมื่อได้เวลาเข้ากิจกรรม ฐานกิจกรรมของเราก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกลุ่มที่ 1 วันนี้เราจะพาน้องๆมาทำขนมครกแป้งโม่ ซึ่งวัตถุดิบต่างๆ พี่ๆก็ได้เตรียมเอาไว้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถึงเวลาของการทำกิจกรรม วิทยากรก็จะทำการแบ่งกลุ่มให้กับน้องๆ เพื่อมาทำกิจกรรมต่างๆกันนะคะ และสำหรับน้องๆที่ทำขนมครกแป้งโม่ก็จะมากันที่พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทย เพื่อมาเรียนรู้การเดินทางของข้าวและทำขนมครกค่ะ เริ่มต้นด้วยการปอกมะพร้าวเลยนะคะ เมื่อปอกมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็จะนำมะพร้าวมาขูดค่ะ นอกจากการปอกมะพร้าวแล้ว เรายังต้องทำการหั่นธัญพืชต่างๆ เพื่อเอามาโรยหน้าขนมครกด้วยนะคะ วันนี้เรามีทั้งข้าวโพด มันหวาน และต้นหอมเลยค่ะ และที่สำคัญนั่นก็คือการโม่แป้งนะคะ เราจะนำข้าวที่แช่น้ำเอาไว้ มาโม่บดให้กลายเป็นแป้งค่ะ น้องๆจะได้ทำทุกขั้นตอนเลยนะคะ ว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เมื่อโม่จนได้แป้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มทำการผสมเลยค่ะ เราจะต้องผสมด้วยกัน2ส่วน นั่นก็คือส่วนของตัวและส่วนของหน้านะคะ เมื่อผสมจนได้ที่ดีแล้วก็มาเช็ดหลุมขนมครกแล้วทำการหยอดกันได้เลยค่ะ หยอดในส่วนของตัวก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดส่วนของหน้าลงไป หยอดจนครบทุกหลุมแล้วก็นำธัญพืชที่เราหั่นเอาไว้โรยหน้าเป็นท็อปปิ้งสวยๆแบบนี้ ปล่อยให้สุกแล้วเริ่มแคะกันเลยค่ะ แคะตั้งเอาไว้ให้เย็นเลยนะคะ เมื่อขนมเย็นดีแล้วเราก็จะมาเริ่มชิมกันค่ะ ขนมของน้องๆวันนี้เหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ และในส่วนของน้องๆชั้นอนุบาล เราจะพาน้องๆมาเล่นบ้านทรายกันนะคะ ภายในฐานกิจกรรมบ้านทรายหรรษาของพรผู้สร้าง เรามีของเล่นต่างๆมากมาย เอาไว้รอรับน้องๆค่ะ น้องๆสามารถเล่นกันได้อย่างสนุกสนาน โดยมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ เล่นบ้านทรายกันไปแล้ว เราก็จะไปทำว่าวกระดาษกันต่อนะคะ น้องๆตั้งใจฟังวิทยากรของเรามากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่วิทยากรแจกอุปกรณ์และกระดาษให้กับน้องๆ น้องๆก็เริ่มทำการวาดรูประบายสี เพื่อตกแต่งว่าวของน้องๆให้สวยงาม
เราจะพาทุกๆท่านไปชมบรรยากาศกันนะคะ
ว่าว่าวน้องๆแต่ละคนจะสวยงามขนาดไหน เราไปชมกันเลยค่ะ
ท่าทางของน้องๆดูมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงไม่นานว่าวของน้องๆก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยดีแล้วล่ะค่ะ แต่ละคนมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการเยอะมากๆเลยนะคะ ดูท่าแล้วว่าวของน้องๆเวลาที่บินคงจะสวยสดงดงามมากๆเลยล่ะค่ะ วาดรูประบายสีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำว่าวมาติดหาง จากนั้นก็ผูกเชือกให้เรียบร้อย และเอาไปบินกันเลย น้องๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะ 1 2 3สนุกสนานคลึกครื้นกันใหญ่เลยนะคะ ดูท่า 40 ไร่ของบ้านพรผู้สร้างจะไม่ค่อยพอแล้วล่ะค่ะ จบกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะคะ เราจะพาน้องๆมาล้างไม้ล้างมือ ก่อนที่จะไปรับอาหารกลางวันมาทานกันค่ะ วันนี้อาหารกลางวันของน้องๆ มีอาหารจานเดียวนะคะ ทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆ หวังว่าคงจะถูกใจน้องๆค่ะ มารับกันไปได้คนละ1ชุดเลยนะคะ แล้วเอาไปนั่งทาน ที่จุดบริการโต๊ะนั่งต่างๆ ได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ เมื่อทานอาหารกันเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมนำภาชนะของตนเองไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ที่ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนนะคะ หลังจากนี้เราก็จะปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันแล้วล่ะค่ะ
ทุกท่านด้วย ก็ต้องขอบพระคุณมากมากเลยนะคะสำหรับที่คุณครูที่เป็นวิทยากรที่พาน้องๆไป คุณครูป้าคุณครูนะ หรือคุณน้ำคุณน้ำ <laughs> ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ดูแลเด็กๆให้เราเป็นอย่างดีนะคะ รู้สึกประทับใจมากที่เราได้พาเด็กๆมาที่นี่เลือกที่ไม่ผิดจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะพามาอีกบ่อยๆไหนใครอยากมาบ้างคะลูกยกมือใครอยากมาอีกโอ้โหปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยถ้าวันนี้ถ้าพี่ๆบอกว่าพวกหนูน่ารักเดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าผอ.จะพามาอีกดีไหมคะลูก แล้วดีไม่ดีเดี๋ยวพี่ผอ.อาจจะพาพี่ๆเข้ามาด้วย แต่ปีนี้พี่เขามีโปรแกรมอยู่แล้วเนาะก็ประทับใจจริงๆค่ะประทับใจตั้งแต่การต้อนรับเข้ามาแล้ว แล้วก็การดูแลนักเรียนในทุกๆเรื่อง แล้วก็มีฐานความรู้อื่นๆ ให้เด็กๆได้ศึกษาเรียนรู้โดยที่เด็กๆไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะลูก ไหนใครไม่เบื่อปรบมือดังๆค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับทุกๆท่าน แล้วก็สำหรับวิทยากรที่นี่ทุกๆฐานเลยนะคะ ที่ดูแลน้องๆ โรงเรียนบ้านบางหยีให้เราเป็นอย่างดีสวัสดีค่ะ นักเรียนขอบพระคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ทางบ้านพรผู้สร้างก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครูและน้องๆมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนได้ดูแลต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ชุมชนบ้านพรผู้สร้างของเรา ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่อยากจะมาศึกษา ดูงาน เข้าค่าย หรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่บ้านพรผู้สร้างนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจพรผู้สร้างค่ะ หรือจะมาดูสถานที่จริงก่อนก็ได้นะคะ สามารถปักหมุดและดูแผนที่ได้ที่หน้าเพจเลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ